เดือน นะครับ อ่าเป็นอย่างน้อยแล้วนะครับบางท่านก็ ห้าเดือน นะครับเราซ้อมที่นี่จะเห็นว่าหลายๆหลายๆคนก็จะเห็นว่าแดดที่นี่ร้อน ไม่ว่าจะเป็นสมาคมเองนะครับล้วนแล้วแต่เป็นผู้ถูกเลือก โดยเฉพาะนักกีฬานะครับนักกีฬาเองเนี่ย คำว่า The Chosen One ก็หมายความว่าตัวคุณเนี่ยเลือกตัวคุณเองเข้ามาเข้ามาสู่ระบบนี้ ดังนั้นการเสียสละทุ่มเทนะครับมันก็ต้องมากกว่าคนอื่นๆนะครับ อันนั้นก็ถึงมาถึงจุด ที่เรา จัดงานในวันนี้ก็อยากให้การทำงานทั้งนี้เราก็จะมีสตาฟโค้ชอยู่นะครับจะมีคุณทรงพลนะครับ อีกท่านหนึ่งก็ ผู้เลิศครับ ทั้งหมดนี้ก็พยายามช่วยนะครับพยายามช่วยในการที่จะทำงาน ครั้งนี้นะครับ คิดว่า หวังว่า พวกแฟนคลับทั้งหลายนะครับคงจะมีอะไรเล่าให้ฟังด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
ตัวเองก็จะไม่ไหวนะ
เริ่มแล้ว ไกลเพลงไปหน่อย
ไม่ต้องมายืนอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่ไปหาเอง
เดี๋ยวพี่ไปหาเอง
อะไรเนี่ย
มันดังได้แค่นี้เหรอเพลงอ่ะ
แกนะ ถอดด้วยถอด
โอ้ยถ้าขนาดนี้ไม่ต้องยกบังแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
คิดเลยว่าตัวเองจะเต้นยังไงรอบนึงอ่ะ
ไปไหนกัน
ช้าเดินแบบค่ะ เออ เจ็บมากค่ะ โอ้โหขนาดเดินแบบยังกระชากกายบริหาร
ซ้อมกันนะ
ไปไปไป
จับคู่ด้วย
อ่ะมอเตอร์โชว์ค่ะเชิญค่ะ
คิดนานนะรับสายนาน สนุกมากเลย
สนุกมากเลย
เวลาเขาประชุมทีมนะ
เขารออยู่
ตัวนี้ร้องไห้คนแรกเลย
เขารออยู่
แดงๆเหรอ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยร้องไห้แล้ว
เออเออเออฝั่งนู้นคะฝั่งนู้นเขาให้เดินมาค่ะไม่ได้ให้ยืนตบมือให้มาฝั่งนี้ค่ะโอ้ยมาเป็นแหเลย
โอ้ดราม่าที่หมายเลย
โค้ชสอนแหมากอะคะถึงต้องเอาแหมา
เป็นทีมมากเลย สงสัยจะได้โชว์เดี่ยวอีกด้านไหนต้องมาค่ะ เดี๋ยวท่าไหนว่าลืมแล้ว
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
เออค่ะเยี่ยมมากค่ะ โอเคค่ะเรามีอุปกรณ์ให้นะคะ
โอ้เมย์มึงสกอยมากแถวนี้
เรามีอุปกรณ์ให้ค่ะ
ไปค่ะ
ที่ใครแตกก็เดินค่ะ
ไปค่ะ
ไม่เชื่อลองดูไม่เชื่อลองดู ไม่เชื่อลองดูใครแตกแล้วก็เป็นค่ะ
ไปค่ะสกอยบ้านนอก
เก้าอี้วิเศษค่ะแต่แล้วขยับได้
เหมือนมากเลยสกอยบ้านนอกค่ะโอ้ท้าทายเป็น
นั่นไงค่ะ โอ้โห
การแสดง
เอาเมย์น้องเมย์น้องเมย์ลองดูพี่ว่ามันวิเศษแต่แล้วมันมันขยับไปยังไงไม่รู้อ่ะ
น้องเมย์
เฮ้ยเฮ้ยมันมี จันมากเลยค่ะจันมากลองไปเรียกเพื่อนมาดูค่ะ
อ่ะพี่หวนค่ะพี่หวนมาดูหน่อยค่ะ
ไปเรียกเพื่อนมาดูเลย
ไอเมย์คนที่เต้นในเพลงพละ
อัศจรรย์มาก เนี่ย เฮ้ยอีกแล้วอ่ะ มาลองดูโอกาสเก้าอี้
พี่มดพี่มดพี่มดเดี๋ยวก่อน
ต่อไปจะเป็นรอบ battle แบ่งสองกลุ่มแล้วก็
คิดแล้วคง จะขอไปเป็นอย่างหวัง จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทน จะไปเป็นคน
สนามวันแรกที่เราเข้ามายืนอยู่ตรงนี้ มันไม่ได้เป็นแบบนี้ มันไม่ได้เรียบแบบนี้ มันไม่ถูก สร้างสรรค์ให้เป็นแบบนี้ ครับวันนี้เราทำสนามจนมันเรียบได้ขนาดนี้แล้วตัวเอง เราไม่ได้เป็นแบบนี้ เราวิ่ง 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 เราเหนื่อย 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 วันนี้เราแข็งแรงขึ้นมากว่าเดิมเยอะ เราทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง เรามีกลยุทธ์ ต่าง ๆ ที่เรามากขึ้น เรามีคำว่าเสียสละ เรามีคำว่ามุ่งมั่น เรามีคำว่าศรัทธา จึงทำให้เรามาอยู่ตรงนี้ นะครับเราเสียอะไรไปตรงนี้กับให้แข็งแรง นะครับร่างกายเคยบอกแล้วว่าถ้าเกิดร่างกายทั้งหมดที่ผ่านมา มันจะใช้ไม่ได้เลยถ้าร่างจิตใจเราไม่แข็งแรงพอเราต้องนิ่ง พิธีกิจพูดอยู่เสมอว่าชนะ ก็อย่าดีใจมากมายแพ้ก็อย่าเสียใจ เรายังมีเกมต่อไป บอลทุกลูกคือลูกใหม่เสมอนั่นคือสิ่งที่อาจารย์ต่อยพูด เราต้อง ลืม กับสิ่งชัยชนะ ลืมกับความผิดพลาดให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะดึงพวกเราทุกคน กลับมาสู่เกมกลับมาสู่ทัวร์นาเมนต์ แล้วกลับมาสู่เป้าหมายของเรา นะครับวัตถุประสงค์ของการจัดงานวันนี้จริงๆคืออยากให้เรา นั่งทบทวน สี่เดือนที่ผ่านมา เราอยู่ตรงนี้ เราเสียอะไรไปบ้างเสียแรงกายเสียเหงื่ออะไรไปเท่าไหร่เสียกำลังใจเสียอะไร ทุกอย่างมันจะต้อง มีอะไรกลับมานะครับก็เลย ทำวิดีโอขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง อยากให้พวกเราดูกันแล้วให้พวกเราลองสรุปตัวเองกันว่า เรา พร้อมกันแล้วใช่ไหมที่จะ เดินทางไปเพื่อเอา ผลงานกลับมา ครั้งนี้ เหมือนอย่างที่เคยบอกว่ามันไม่ได้แค่ฝันของเรา เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่เราทำเพื่อเพื่อนพี่น้องของวงการซอฟต์บอล ถ้าเราทำได้ ชื่อเราจะถูกจารึกไว้ ว่าเราคือคนที่เริ่มต้น เราไม่ได้มาเพื่อพัฒนาตัวเอง แต่เรามาเพื่อจะพัฒนาวงการ นะครับก็ฝากให้ดูอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวพี่จะมีให้ดูอีกชุดหนึ่งครับ
เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหาอีกเท่าไหร่ จนกว่าจะเจอจุดหมายมันมีสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่ กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจดูไกลแสนไกล ไม่รู้อีกนานแค่ไหนถึงจะพบ
ครับ ก็ คิดว่าทุกคน คงรับรู้ได้ ผมมีคำพูดคำเดียวสั้นๆก็คือ ผมภูมิใจทุกคนครับ โอเคครับก็ ถึงเวลาที่เรา enjoy ครับกับสิ่งที่เราเหนื่อยเหนื่อยกันมาขอให้ทุกคน enjoy ก็สักพักหนึ่งนะครับปิดปิดกันเลยนะครับ
ออกยัง
เขาเรียกดึงความสนใจ ก็
รู้ยัง
เราจะไปสู้กับบางระจัน ชวนพี่ไดมา
ได้ได้ได้
เท่าที่มองแล้วก็เท่าที่เห็นนะครับก็คือสำหรับทีมชายเนี่ยโอเคผมไม่ผมไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้ามาคลุกคลีมากนัก นะครับแต่ว่าเท่าที่เห็นเท่าที่ดูวันนี้ โอเคนะ ผมถือว่าโอเคแต่ว่า สำหรับทีมหญิงที่ผมเคย ที่ผมเคยคุมทีมหรือว่าเคยคุกคีมาก่อนเนี่ย ผมยังมองว่า เรายังไม่ เรายังไม่มีความเป็นนักกีฬามากนัก นะครับ แต่ว่า เห็นความตั้งใจของพวกเรา เห็นความใจสู้ของพวกเราแล้วผม สะเทือนใจว่ะ
สะเทือนใจ
เอาจริงๆรู้สึกสะเทือนใจแล้วก็ตื้นตันนะครับที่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 พวกเรา
สะเทือนใจ
ร่วมกันสู้และร่วมกันฝ่าฟันมาจนถึงวันนี้ อ่าอีก กี่วันที่เราจะต้องเดินทางนะครับ อีกสามวันที่เราจะต้องเดินทางนะครับทุกคนสู้แล้วก็เสียสละ
ฮัลโหลครับก็ขอบคุณนะครับทุกๆคนที่วันนี้มีโอกาสได้ มาให้กำลังใจเรา สุดท้ายที่ผมจะจะขอคือขอให้ทุกคนลุกขึ้นมาครับสุดท้ายก่อนที่เราจะเดินทางไปสิงคโปร์
เฮ้ยสว่างสวย
ได้มาจับมือแล้ว ได้ จับมือแล้วได้
มันเป็นเรื่องที่เกินความ
มันเอามือออกไม่ได้ติดมือผู้หญิงอยู่
ธรรมดาครับ ควบคุมฟิล ควบคุมแล้ว นะครับ เรื่องใจลำบูนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่า
เล่นเวฟเวฟ
อะไรทั้งหลาย สั้นๆ ไทยแลนด์สู้ ไทยแลนด์สู้ ไทยแลนด์สู้สักสามครั้งนะครับ พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมไหมครับ
พร้อม
สองสามไทยแลนด์สู้ โอเคครับผมขอบคุณทุกคนครับอ่าช่วยกันด้วย ได้เลยครับโอเคครับผม
พร้อม สามสี่
โอเคครับผม ก็ถือว่าเป็นการปิด สนามแห่งนี้ อ่ะ โอเคนะครับถือว่าเป็นการปิดสนามครั้งนี้ อย่างสมบูรณ์แบบนะครับขอให้ทุกคนโอเค enjoy กับอาหารนะครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับส่งจูบแล้วส่งจูบส่งจูบส่งจูบก่อน บ๊ายบาย
โอ้ยมึงเยอะเลยมึง
โชคดีครับสู้ๆครับไทยแลนด์
ว่าจะไปเชียร์แตงกวาด้วยไหน นี่เห็นโค้ชบอกว่าไป
พอลมุดดูแล้วนะว่าเขา
เข้าใจว่าแบบเออทุกคนมีกำลังมีแรง แต่คือ ไม่ว่าจะเรื่องตีเรื่องอะไรก็ขึ้นอยู่กับการแบบเลือกลูกการมีสมาธิของเรา คือเชื่อมั่นในโค้ช เชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีม
สามสี่ไทยแลนด์สู้ไทยแลนด์สู้ไทยแลนด์สู้สู้สู้
แค่นี้ใช่ไหม ไม่ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย อาร์มเก็บนี่อาร์ม